สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง หลังจากที่ลงมานี่ครับน้อง ว่าสิย่างมาย่างมากินข้าวโอ้ยบ่เจอผู้ใดเนาะพี่น้องโอ้ย
เอาก็เราเนื้อ ก็เราเนื้อ บ่าวตุ้ย
สวัสดีครับ
สั่งเลย สวัสดีครับ
ป้านหูจักบ่าวตุ้ยพี่น้องโอ้ย
น้ำโต๊ะ เอาให้บ่าวตุ้ยทำเด้อบ่าวตุ้ยทำกี่ด่านบอกเด้อ
มีนั่นบ่ครับมีนั่นบ่ มีเกาเหลาหัวใจบ่
ก็แล้วหัวใจกันนี่จ้า เอาใส่จักดวงจ้า
เอา นี่ ช่อง YouTube ดังนั่นนี่บ่าวตุ้ยเอาจริงๆเด้อ
มีอาหารตามสั่งไหม
เอา
มีอาหารตามสั่งไหม เอากะเพราหมูกรอบ
เออ ไข่ดาวไหมบ่าวตุ้ย
ไข่ดาว
เอาไปสั่งไปเอาไข่หมูกรอบไข่ดาวให้บ่าวตุ้ยไป
เอ่อ ไข่ดาวครับกล่องหนึง
ฮะ เอาธรรมดาพิเศษ
พอดีมาเจออ้ายเพื่อน
ครับ
แม่นครับใส่กล่องที่เป็นงานครับ
อันนั้นผู้ใด
แม่ แอล อี ดี แม่ดวง
บอกเอากันล่ะเอาคนละกล่อง
ผู้จัดการส่วนตัว
เอาคนละกล่องตุ้ย
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับเอาสองเอาสองกล่อง
ครับ
ขอบคุณครับ จากข้างไหนเนี่ย
โคราชโคราช
ฮะ
โคราช
อ๋อ อันเจ้าบ้านไหนนะเสี่ยวจะฝากไปอยู่ด้วยเหรอที่พูดเมื่อกี้
คะ ใช่ใช่เอา
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
แกชอบมาก
เบิ้งเบิ้งขนาดไหน
เบิ้งสู้มือ
เบิ้งหลายกับเมียอีก
โอ้ บ่ปานนะนะ
เพิ่น
มาตอนได้ก็คือเบิ่งตอนนั้นแหละ
แสดงว่าตัวยงตั้งแต่
ตัวยง
โบแมนเอฟซีตั้งแต่กดตั้งแต่อีกอนอีหลามาอีกมันบ่
อืม อ่าตั้ง
ตั้งแต่พ่อแหลมมันบ่
แมน
ม
ตั้งีแต่เบาตุ้ยว่ามีรถคันเนี่ย
งบัดเนี่ย
เราหูจักเบิดใน
เบาตุ้ยเอารถคันนี้ไปให้หายแม่แล้วก็เอาพวงมาลัยไปให้แม่ แม่นบ่อยู่บ้านนอกแม่นบ่
บ่บ่ บ่บ่บ่เถียง
เออ เออ
ป๊าด
เอารถคันนี้ไปให้แม่
ป๊าดพี่น้องแล้วมาอยู่ยังไงเนี่ยมามามาอยู่นี่บ่
มามาค้าขายมาหากินมาทำงานอยู่ที่
มามาอยู่ดอนเท่านี่บ่
จ้ะ
แมน
อ๋อพอดีมาขายหนังงานแมันบ่
อันนี้เป็นคนอุดร
บ่บ่ได้ขาย
โอ
เป็นคนอุดร
้ ขายอยู่ทางไหนครับเนี่ยฝากเบิ่ง
อยู่
อำเภอเพ็ญอำเภอเพ็ญ
ดู ขายอะไร
ขายกล้วยทอด
ขายกล้วยทอด
กล้วยทอดอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงสี่แยกนาบัว
อ่า
พี่น้องครับอยู่ตรงสี่แยกนาบัวมีชื่อร้านไหม
อ่ากล้วยทอดฮอตฮิตค่ะ
เขาเจ้าหูเลยมันบ่
ค่ะหูจ้ะ
สี่แยกอะไรนะ
สี่แยกนาบัว
สี่แยกนาบัวอำเภอเพ็ญ
ค่ะ
พี่น้องครับมีโอกาสได้พี่น้องเด้อเพื่อนบอกว่าถ้าเป็น เอฟ ซี สาวน้อยคิดแพงกว่าเดิม <laughs> โอ้เบิ้งเบิดเนาะแล้ววันนี้ยังไงมายังไงเนี่ย
มาตลาดรอวันเย็นนี้ก็จะมาดู
กลับปั๊บ เอากระบเมื่อจี
ฮะ
ไม่กลับ
กลับก่อนจังมา
กลับก่อนแบบน้ำมาก่อน
กิโล ไปกลับ
ร้อยโลก็มาได้
มีวนี่เมื่อนี่คือสิพิเศษอีหลามาเด้
แมน
อีหลาของอิงมาแล้วพี่อมแอมพี่สุ
ครับ
แล้วก็พี่ออฟ
อืม
พาดบอกเป็นแต่ดีใจเนี่ยอืม
ค่ะ
สั่ง
ก็เลยได้พาเรามาก็
เพิ่นสั่งให้แล้วครับ
สั่งสั่งเหรอ
<laughs> ตัวยง
ยงขนาดยงขนาดไหน
เบิ้งอ่ะเบิ้งตลอดอ่ะเบิ้งสู้มือ
บ่อยฟังหน่อย หัวผู้เดียวก็เป็นบ่
ฮะ
เราเราเบิ่งผู้เดียวแล้วหัวผู้เดียวยิ้มผู้เดียวก็เป็นมันบ่
เอออยู่สั่นแหละอยู่เบิ้มือ
แล้วเจ้าว่าอย่างไหนบัดนี้ตอนแรกๆรู้สึกยังไง
จะสิบจะสิบยังอ่ะ
เจ้าเป็นบ้าที่เถ่าบ่มันเคยถามบ่
เออจะเป็นบ้าว่าจะสิไปติดตามยังขนาดนั้น
เพิ่นตอบว่าไงบัดนี้
<laughs> น้องข่อย
เจ้าว่ามานี่หลีเตี่ย เอาพูดให้ฟังทำไมถึงอ่ะพูดให้ฟังหน่อย
ผม ผมเคยไปบ้านน้องอิงด้วย
บ้านอีหลาของอิงเนี่ย
แมนไปตั้งแต่กำลังทำบ้านหลังใหญ่อ่ะ
รู้ไหมว่าวันที่ห้าผมจะไปเล่นที่ไหนห้วยแถลง
อ่าตำบลตำบลงิ้วห้วยแถลง
เออบ้านนี้แล้วก็ไปเล่นบ้านอีหลาวันที่สามสิบเอาไปที่ผมไป
ครับ
แต่อ่าแต่เป็นศิลปินวงหนึ่งมาทั้งหมดเพราะว่าบ้านอีหลางานกฐิน
อ่า
นั่นแหละเพราะว่ามันวันนั้นมันไกลก็เลยเอาไปทีวงสองไปผมก็เลยโอ้ยโชคดีเลยไปไทย
ครับ
โอ้ย
เราจะมีน้ำใจให้เบาตุ้ยจักหนึ่งใบแดงเด้อ
พี่น้อง โอ้ยแม่น
เป็นเป็นขนาดอร่อย
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องดีใจพี่น้องผมก็เลยว่าสิยางมากินข้าวพอดี
อืม
วันนี้ทีมงานกะสู้เต็มที่ทีมงานเขาพอหลายบอกมันมันคนยังไม่ครบมันก็เลยเหนื่อยหน่อย
มาเช้าดูคลิปด้วยเห็นมาพี่กันชัยถามมาเบาตุ้ยสู้ๆเด้อเบาตุ้ยกำลังอยู่บนเวทีอยู่
ครับ
กำลังตั้งอยู่อืม
นี่แหละตัวเป็นๆครับนักนาแลนาดำนี่แหละตัวเป็นๆนี่แหละ
อืม
พี่น้องครับโอ้ยขอบคุณหลาย
ติดติดตามตั้งแต่แบบตะกี้เราไม่มีรถคันนี้เนี่ยเราขับรถคันนี้ไปหาแม่อยู่ต่างวัดน่าจะมุกดาหารหรืออะไรไม่แน่ใจ
ๆแมนครับแมน
แล้วก็ไปคุดทำท่าว่าอยากเลี้ยงบ่อปลาอยากทำอะไรนะรีสอร์ทแมนบอ
ครับ
ติดตาม
เพราะมีความคิดเฉยๆแต่ยังไม่มีหรอก
อืม ใช่
ค่อยเป็นค่อยไป
ติดตามตลอดเราเราเป็นคนขยันบอสแกมันแกเชื่อมั่นในตัวบัตตุย
ขอบคุณหลายๆครับ
ให้ความไว้วางใจอะอืม
ยังไงกับเบิ้งเป็นร่างใจเด้ออยู่วงไหนกับวงเดียวกันนั่นแหละ
ครับ ครับ
จ้า
ผมก็ทำตามเพิ่นนั่นแหละมาอยู่กันก็คือกันใจก็อยู่เหมือนเดิมแหละ
เอาเสียบร้อยหนึ่งเอาตังค์ร้อยหนึ่ง
ก็วงเดียวกัน อย่างอีกบาทนี่
จะให้บัตตุยเด้อ
ป๊าดพี่น้อง
ค่าน้ำมันรถเหรอ
อืม
ได้แล้ว
ปวดพวกม่วงบักแตง
ค่ะ
อ่า
ปวดเลี่ยงเขาเลี่ยงน้ำ
บัตตุย
ครับผมอย่าง
ขายเอ็มร้อย
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
บัตหลายดอกเด้ออืมขายเอ็มร้อยอืม
ขอบคุณครับเอาขอบคุณไอ้ใส่จากทางไหนเนี่ยพี่อะไรเนี่ยจะได้จำไว้เธอผ่านไป
พี่อ้วนอ้วนพี่อ้วนโคราช
พี่อ้วนโคราช
บ้านอยู่ห้วยแถลงเลยบ้านอยู่หินดาด
อ้าวเหรอ
ขาหมูหินดาดจากบ้านผมมาห้วยแถลงประมาณแปดกิโล
เอายี่ห้าเพิ่นขายของเพิ่น
ขายของ
โมแน่ได้แต่คนถ้าคนเราถ้าเป็นเอฟโมแน่เพิ่นอาจจะ
ผมอยู่จากบ้านผมมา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 ตัวห้วยแถลงอ่ะแปดกิโลผมอยู่หินดาดที่ยี่ห้าไปเล่นเนี่ยคือไปเล่นตำบลงิ้วถูกไหมตำบลงิ้วห้วยแถลง
อื ม ขอบ ครับสุดยอดดี
เราหูจักเบิร์ดยังวะ
แม่นดี
พอตุ้ยสั่งเขาเนาะ
นี่อะไรนี่เราบ่หู
ครับ
อืม
ได้บ้าง
แล้วหูจักว่าจะเรียนบ่
จนจนได้บอกว่าเจ้าเจ้าสิไปน้ำม่วงเพิ่นว่าข่อยสิฝากให้วะ
<laughs>
มามาตุ้ยกินข้าวเด้อ
หันหน้ามาแนวหนึ่งหันหน้ามาแนวหนึ่งสอง
ครับ
ขออนุญาตทำหน้าปกเด้อเดี๋ยวออกคลิปแล้วบัดนี้
ครับ ครับผม
จ้า
เบิ้งแต่พูดหลายพูดเบิ้งแน่บัดเนี่ย
อ่า
แมน
ขอบคุณพี่อ้นโคราชเลยครับอันทั้ง
ไอ้บ่ยิ้มเปื่อยอยู่บ่เนี่ย
บัดนี้ทั้งกล้วยทอดอำเภอเพชรเนาะสี่แยกนาบัวบ่
ครับ
ค่ะ
พี่น้องจังไหนไปอุดหนุนกันนะพี่น้องเด้อบอกว่า เอฟ ซี สาวน้อยเพิ่นว่าสิคิดแพงกับเก่าอีกบ่
อ่าสาธุ
ก็บ่แน่เอฟ ซี หลาย เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ตอนน้อยแล้วเบิ้งโชว์เราอาจสิคุยกันน่ะเราอาจสิได้กินฟรีพี่น้อง
อ่
ครับ
อืม
า
ยินดี
เรามักหลาย
ยินดีต้อนรับ
ค่ะ
ครับผมนี่
ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอเคเอาพ่อตุ้ยเด้อ
ครับเอากินข้าวกินน้ำ
เดินทางปลอดภัยว่ะตุ้ยครับ
คือกันครับขอให้ปังๆเด้อ
ครับผมไอ้
ค่ะ
เอาง่ายๆขอให้แบบว่า เอฟ ซี ทางอ่ะอำเภอเพนจ้างสามวงหนึ่งวงสองบนถือรางวัลที่หนึ่งมาสั้น
อ่า
กล้วยทอดมาสั่นอำเภอเพนเนี่ยสาธุเด้อให้ข่อยได้ยินหน่อยเด้อ
ฟังถ้าถูกรางวัลถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งบ่าวตุ้ยเอาไปหนึ่งแสนบาท
ครับ ป๊าด
มารับไปหนึ่งแสนบาท
ที่จ้างทั้งสองวงบ่
เอาเอาวงเดียวแต่ว่า
ทั้งสองทั้งสิบสองล้านนะเอาทั้งสองซะ
เอาวงเดียวแต่ว่าจะให้บ่าวตุ้ยเลยพิเศษหนึ่งแสนบาท
สาธุขอบคุณหลายๆครับ
ถ้าถูกนะบ่าวตุ้ยจำมาเลยนะ
สาธุครับ
นี่นี่คิดเป็นพยาน
ครับ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะจ้างวงหนึ่ง
โอ้ยขอบคุณไอ้ไส้
แล้วก็ให้บ่าวตุ้ยพิเศษเอาไปแสนหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆครับ
เอาไปติดตัวไว้แสนหนึ่ง
สาธุให้ถือนะแม่เนาะพี่อ้วน
ครับ ครับ
อำเภอเพนนี่พี่อ้วนโคราชนี่เอาจังไหนกับมื้อนี้ครับวันนี้เจอกันนะมานะ
เจอกันไปมามามา
เดี๋ยวเจอกันอีกมิกเด้อถ้ามาแวะหน่อยผมจะนั่น
ครับ ตรงตรงนั้นบอก
ครับเพราะว่าผมต้องมาดูจอตรงหานมิก
ได้ได้แล้ว
เอากินข้าวกินน้ำกันเด้อปะเนี่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สมใจเล่าแล้วแล้วออกแล้ว
ค่ะก็สิได้พามาเดี๋ยวมื้อนี้
อืมมาเบิ่งแล้วม่วนๆแหละ
ครับ
ค่ะเรามาเสียงอยู่เสียงดังมากเลยเสียงดังม่วน
กับบัตร
เสียงดี
รอดูก่อนรอฟังก่อน
ค่ะ
วันนั้นที่ว่าอีหลาไปเล่นเล่นเล่นอยู่อำเภอเพ็ญมี
อ่าอันนั้นก็ไป
นั่นบอก เดือนไหนปีไหน
นั่นก็ไป ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ผมมาผมมาอยู่วงสองแล้ว
อ่ารู้แล้วเราตู้ไปอยู่มงสอง
อืมเป็นจังไหนขอทาบ่
ฮะเครื่องเสียงเนี่ยโอ้โห
อู้ขอทาสุดยอดเลย
สมกับเพิ่นเฝ้าบ่
ครับ
ฮะสมว่าเฝ้าแต่ว่ามื้อนั้นได้ไปแป๊บเดียวว่าค่าค่ายานเปิดร้านมาได้
สมกับเพิ่นเฝ้าบ่ อื
ชอช้างมิวสิก
อืมได้อยู่เด็ก
อาจารย์
ม
อยู่
ช่าง
ของแท้กูเจ้ากันว่า
อืม
เอาพี่อ้วนอันนี้พี่อะไรแฟนเนี่ย
ครับ โอโอ
พี่โอขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวผม
ค่ะสวัสดี
ครับ
จะไปทำงานต่อเด้อ
ครับครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเจอกันท่านมิกเด้
เออเดี๋ยว
ค่ะ
กลับมาจะหาเด้อถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะเอาไปหนึ่งแสนจ้างหนึ่งวง้
อสาธุ ขอให้พี่ โอ ยสาธุขอให้พี่อ้วนปังๆเด้อครับพี่น้อง
เอาแค่สิบสองล้านพอไม่เอาหลายแล้ว
อืมเอาพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องเพิ่นเป็นตัวย่งเพิ่นมักเพิ่นม่วนเพิ่นมักม่วนมักหยังนี่ครับพี่น้องผมก็บ่คิดว่าฝันดอกในดวงขอบคุณเพิ่นนะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเพิ่นก็ให้นี่นะพี่น้องเอ้าเดี๋ยวผมเองงานต่อนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเขามาคำแพงนี่พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังพี่น้องเพิ่นมักม่วนมักหยังคอยปังๆอำเภอเพ็ญเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งไปให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นขายกล้วยทอดอยู่เอ้าคลิปนี้ฝากไว้สักนิดคลิปหน้าพอใหม่เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าช่องหมอตุ้ยลำเพลิน Official วันนี้อย่าลืมมาเจอที่หน้าปั๊มสามพร้าวพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ากลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ